สวัสดีค่ะ ตอนนี้ประมาณตีสี่นะคะ เกือบตีสี่ค่ะตีสามห้าสิบนะคะเฮาสิไปอำเภอกันจ้า บรรยากาศช่วงเช้านะคะ จะบอกว่า บรรยากาศของอำเภอกันทรลักษ์ช่วงเช้านะคะคือคลื่นบ่ให้ไปเมืองกันค่ะ คลึกคลื่นไหมนานๆมาเถอะได้ค่ะตลาด มาชมบรรยากาศบรรยากาศตอนเช้านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะเสาร์อันนี้เสาร์โตเลยนะตีสี่นะคะ ดูในนาฬิกาไอ้ตีสามห้าสิบสี่ค่ะ ประมาณตีสี่ค่ะ ตอนนี้ตีสามห้าสิบสี่นะคะ มาดูบรรยากาศค่ะพ่อค้าแม่ค้ามาขายของละไป คนหลายไปหรือจังใดหรือว่าตลาดซบเซาบ่ค่ะมาเมืองกันค่ะ อันนี้เข้าตัวอาตลาดแล้วนะคะแล้วก็เป็นฝ้านิดนึงค่ะ เพราะว่าหมอกหลายค่ะอันนี้บรรยากาศช่วงเช้านะคะ ก็ยังคึกคืนคือเก่าค่ะ เพราะว่ายังสองฝั่งทางจอดรถจอดเต็มค่ะ ไฟแดงยังไม่ขึ้นนะคะรถคันนี้บัสเลียวปัดฝุ่นจังน้อยฟ้าลายค่ะ มันจะเสาลายหมอกมันลงค่ะพอกันเวลาเขามาซื้อของเขาก็สิจอดรถเนี่ยปล่อยช่องทางจราจรแค่สองเลนนะคะเขาก็สิจอดรถหมดเลยค่ะ นี่นะคะ ยาวไปเลยนะคะ อันนี้คือตลาดสดค่ะ น้องหญิงบริแวะลงนะคะ เพอจะไปศรีสะเกษค่ะ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศที่เมืองค่ะ ระหว่างทางก็ประมาณนี้พ่อค้าแม่ค้ารถพุ่มพ่วงกันหลายค่ะ ตลาดกะถือว่าเยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่รถใหญ่ไม่ได้วิ่งนะคะ แล้วก็ของมานั่งเพิงมุงจะมีคนขายของข้างทางจะว่างเต้กระจายมาหาพี่เลยค่ะ ดูไม่ปิดถนนก็บนหัวแล้วนะแม่นะ สองฝั่งค่ะ แล้วก็จอดรถซื้อของนะคะ ตลาดเสาค่ะ ก็ถือว่าเยอะ เหมือนเดิม เพิ่มเติม แค่หยัง ว่าไม่ยังค่ะ ก็จะเป็นกระจุกนะคะ ตลาดตลาดเช้าคนก็จะมาซื้อของบางหัน เหมือนเดิมค่ะนั่นนะ บริมาด้วยล่ะค่ะเวลานี้ค่ะ ครั้งแรกนะคะนี้ ที่ได้มาค่ะ เคยมาแต่สมัยโดน สมัยว่าถ้ามีรถค่ะ ตอนนี้มีรถค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสมาถ่ายให้เพื่อนๆเมืองนะคะ อันนี้ในตัวตลาดสดนะคะ โอเคค่ะ ปั๊มน้ำมันเปิดไป เปิดแล้ว น้ำมันเปิดแล้วค่ะ เติมน้ำมันก่อนจักหน่อยก่อนสิเดินทางไปสกวไอ้ศรีสะเกษค่ะสกสกสกคือศรีสะเกษ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ ถ้าเห็นมึงคลิปค่ะ คลิปตลาดสดค่ะ ไปแล้ว